สวัสดีครับ วันนี้ ก็จะมาแนะนำการติดสปอตไลท์คร่าวๆนะครับ ทำเองครับ โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ การติดสปอตไลท์คร่าวๆของ grand filano นะครับ ไฟที่ผมติดก็จะเป็น 8 8 8 เซนครึ่งนะครับ ไม่ใช่ตัว 4 นิ้วใหญ่ๆนะครับ ก็เป็นตัวเล็กๆธรรมดา จำไม่ได้เหมือนกันว่ากี่โวลต์นะครับ นี่ครับขาไฟผมก็จะเอา นี่ครับ เหล็กรูนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็น น็อตยึดไอ้ บังแตรครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแตรเลย ตรงนี้ก็เป็นบังแตรน็อตยึดบังแตร แล้วผมก็หักเหล็กรูนะครับเนี่ย เหล็กรูประมาณ 3 รูนะฮะ ผมหักงอดัดเอา ก็ไม่ตรงเท่าไหร่ครับ มาดูหน้ารถก็มันก็จะได้เฉียงแค่นี้ครับ เพราะว่าองศาตรงนี้มันงอยากมากครับ นี่ครับ ส่วนตัวผมว่ายากนะครับ ส่วนคนอื่น แล้วแต่นะครับ ขาไฟเนี่ยเป็นสายไฟของสปอตไลท์ก็จะมีแดงดำตรงนี้นะครับ นี่ครับแดงดำ ส่วน เส้นสีดำนะครับ นี่ครับสายดำสายดินนะครับ นี่ครับผมก็ต่อมาเป็นสายไฟเส้นสีขาวตรงนี้ครับ ลงมาลงมาลงมา นี่ครับเห็นน็อต ยึดบังโคลนตรงโช้คหน้านี้ครับ ใช่ครับผมเอาสายดำลงตรงน็อตตรงนี้ครับ เพราะว่าผมไม่อยากไปต่อกับสายไฟครับมันจะตัดต่อยุ่งยาก แต่ถ้าลงกับตรงนี้มันก็เป็นเหมือนกราวสายดินครับ สายดินที่มันไว้กับตู้เย็นเครื่องซักผ้าครับ แต่ถ้าอย่าไปผมแนะนำอย่าไปแตะกับโครงนะครับเพราะว่าถ้าแตะกับโครงไฟมันจะช็อตและที่ฟิวส์ก็จะขาดเลย ผมเคยลองแล้ว แล้วถ้า บางคนถามว่าถ้าไว้ตรงนี้แล้วที่ มัน ฟิวส์จะไม่ขาดเหรอครับ ผม ไม่นะครับเพราะว่า ตรงนี้มันเป็นน็อตนะครับเป็น เหล็กตรงนี้เป็นเหล็ก แล้วมันไม่มีอะไรส่งไปถึงโครงนะครับส่วนกระบอกโช้คก็เป็น ไอ้เหล็กหล่อมันไม่เสถียรไฟอยู่เลยครับ ตรงนี้พลาสติกกับเหล็กนะครับผมก็จิ้มเอา ถ้าใครจิ้มแล้วเหมือนไฟ ไม่ติดแต่ไปจี้กับที่อื่นติดนะครับให้ลองเอากระดาษทรายขัดตรงน็อตดู ครับ ส่วนเส้นสีแดงครับ นี่ครับใครเห็นสายไฟสีเทาๆนี่บ้าง โอ้คงไม่เห็น เดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เส้นสี เส้นดำดินนะครับ ผมก็จะลงกระบอกโช้ค ส่วนเส้นสีเทานี่ครับ ผมก็ จะเอาสอดไปนี่เลย สอดไปนี่เลย บางคนถามว่าจะสอดยังไงครับ นี่ครับ ถอดน็อตไอ้บังกาบ ใต้ไฟเลี้ยว2ตัวครับ ตรงบังโคลนตัวใน แล้วมันก็จะงัดออกได้นะครับ เดี๋ยวผมงัดให้ดูครับ ถอดน็อต2ตัวนี้นะครับ มันก็จะงัดได้ประมาณตรงนี้ ผมแนะนำให้สอดจากรูล่างๆนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยว นี่ครับ รูล่างนี้ พอเสียบได้ ก็ นี่ครับ มันก็จะตกมาแล้ว แล้วที่ก็สอดไปข้างหลัง เดี๋ยวผม แก้สายก่อน นี่ครับ แล้วถ้า นี่นะครับ สายที่ผมต่อไว้ สายขาวก็ไว้แบบนี้ครับ สายดำผมก็สอด นี่ครับ สอดไว้ ผมสอดเข้าตรงนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะมากองอยู่ประมาณตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วมาดูวิธีล้วงเอาสายไฟกัน เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกมุมหนึ่งครับ แล้วมันก็จะกองอยู่ประมาณตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวถ้าในคลิปผมจะวงกลมสีแดงให้ดูนะครับ กองอยู่ตรงนั้นแล้ว ผมมือเล็กนะครับ ผมก็ นี่ครับ สอดประมาณตรงนี้แล้วที่ก็ล้วงไปข้างในได้ครับ ล้วงไปตรงนี้ครับ ดึงสายไฟมา แต่ถ้าใครมือไม่เล็กนะครับ แบบ ใช้ ไม้แขวนก็ได้ครับ ไม้แขวนดัดเอา แล้วที่ก็เกี่ยวมา ประมาณช่องตรงนี้นะครับ ช่องตรงนี้เกี่ยวมาตรงนี้เลย แล้วที่ ผมก็จะเอาขึ้นไป ตรงไฟที่ไปส่ง ยูบ็อกครับ ไฟที่ผมไฟ ลืมไปผมบอกว่า ผมจะบอกว่า ไฟแดงเนี่ย ไฟขั้วบวก ผมก็จะเอาไฟ ขั้วบวกมาจาก ไฟที่ไปเปิดยูบ็อกนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ นี่นะครับ นี่ถ้าสอดมาช่องประมาณตรงกลางนะครับ ผมก็จะขึ้นมาตรงนี้ก็ถังน้ำมันครับ ผมก็เอาขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ฝาสูบ นี่ครับ ไอ้ถ้าถอดชิ้นตรงนี้ดูเนี่ยครับ ชิ้นนี้ แล้วที่ก็จะเห็นเป็นแบบนี้เลยครับ มันสามารถถอดออกได้ ผมผ่าสายไฟตรงนี้นะครับ ผ่ากลางครับ ไม่ได้ตัดนะครับ แค่ผ่าเฉยๆ แล้วผมก็เอาสายไฟ ต่อกัน สายไฟสวิตช์นะครับ สวิตช์มันมีอยู่2สาย ผมเอาสาย1ลงไปตรงนี้ครับ สาย เส้น สายเส้นล่างนี่ครับนี่ครับเส้นล่างเส้นนี้ ผมเดินมาไว้ เดินมาพันไว้ตรงนี้นะครับ สายเส้นล่างผมก็จะนี่ครับยิงมานี่ นี่ครับลงมานี่ ลงมานี่ครับ มันก็จะรกๆนะครับนี่ครับสายไฟนี่ครับ สายไฟเส้นล่างของสวิตช์นะครับผมก็เอามาตรงนี้ส่วนสายไฟอีกเส้น ผมก็จะเก็บไว้นี่ครับ เห็นสายไฟที่เราเดินมาจากข้างหน้าไหมครับนี่ครับเส้นที่ผมเอา ท่อหดสีเขียวนี่ครับหดไว้นี่ครับ นี่ครับมาตรงนี้นี่ครับยาวมานี่ยาวมานี่ ก็มาอยู่กับสายไฟสวิตช์ตรงเส้นสีเส้นบนนี่นะครับ นี่ครับมาต่อจากไอ้ตรงเมื่อกี้นะครับ ไอ้ตรงที่ผมบอกว่าเส้นล่างนี่ครับที่ผมต่อเข้ามา นี่ครับมาเส้นสวิตช์นี้ก็คือผมจะมาเอาไฟจาก ไฟที่ส่งไป เป็นไฟเปิดไฟใต้เบาะอยู่บล็อกนะครับ ผมก็เอาไฟตรงนั้นมาที่เพื่อจะไป เป็นตัวเปิดไฟสปอตไลท์ครับเป็นสายสีแดงครับ ส่วนเส้นสีเขียวนี้ครับสีเขียวนี้เป็นไฟที่เราเดินมาจากสายสีแดงของสปอตไลท์นะครับ ที่มันจะเป็นสายแดงกับสายดำครับนี่ครับสายนี้ครับ ที่ต่อมาจากหน้ารถนะครับ นี่ครับแล้วก็มาพูดถึงสายบนครับที่เรายังไม่ได้ต่อสายบนที่เรายังไม่ได้ต่อนะครับ ที่ผมบอกว่ายังไม่ได้พูดถึงนะครับ นี่ครับสายบนก็จะมาต่อกับ นี่ครับเส้นที่มาจากหน้ารถครับไว้เป็นตัวตัดไฟเปิดไฟ ให้ไฟวิ่งไปหน้ารถคืนนะครับ แล้วก็จะเป็นสวิตช์นี้นะครับ เวลาพันก็พันให้ดีๆครับอันนี้ผมใส่ท่อหดก่อนนะครับท่อหดเสร็จก็เอาผ้าเทปพันต่อไม่ให้มันแบบ spark ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับส่วนสวิตช์เปิดปิดนะครับผมก็จะไว้น่าจะไว้ห้อยตรงนี้นะครับถ้าใส่ ชิ้นปิดฝาสูบเสร็จนะครับน่าจะไม่ไว้ห้อยแบบนี้ก็ไว้ใต้ยูบล็อกนะครับนี่ครับเป็นสวิตช์แบบนี้ผมซื้อมา30 บาทนะครับร้าน ขายอะไหล่ทั่วไปแถวบ้านครับ นี่ครับ ถ้าที่ผมดูมานะครับที่ผมไม่ได้เอาไฟจากข้างหน้าเลยผมเห็นมีสายไฟอยู่ข้างล่างตรง เตรไฟเลี้ยวอะไรตรงนี้อยู่นะครับแต่ผมไม่ได้เอาไฟมาจากตรงนั้นเพราะว่า ผมหาวิธี ถอดชิ้นบังเตรตรงนี้ไม่ได้ครับ ผมไม่รู้ว่ามันถอดยังไงผมก็เลยโยงสายไฟมาไกลเลยครับเพราะว่าตรงนี้ผมเคยถอดล้าง พวก ชุดล่างอยู่บล็อกแล้วครับพวก เสื้อสูบแคร้งอะไรประมาณนี้ครับกรองโครง ผมเคยถอดล้างอยู่รอบหนึ่งครับผมก็เลยจำได้ว่าไฟตรงนี้มีอยู่ ผมก็เลยเดินใต้ไปพักเท้าที่เหยียบนี่ครับ ชิ้นดำนี้ก็เดินอ้อมมาคือมาเอาสายไฟ ที่จะไปส่งไป เป็นตัวเปิดไฟอยู่บล็อกนะครับ ผมมาเอาแค่สายสีแดงนะครับ ที่ผมไม่ได้เอามาจิ้มกับสายดำด้วยเพราะว่าผมไม่อยากตัดต่อสายไฟตรงนี้ให้มันยุ่งยากนะครับ ผมก็เลยเอาดำไว้ตรง น็อตบังโคลนเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูความสว่างของไฟกันนะครับ นี่นะครับ ไฟก็จะ ทำงานแค่ตอนที่เราเปิดกุญแจนะครับ เดี๋ยวผมจะมาปิดสปอตไลท์นั่นเลยครับ มืดแล้วนะครับ เนี่ยเปิดกุญแจ ไฟสว่างนะครับ อันนี้ยังไม่เปิดสวิตช์นะครับ นี่นะครับสว่างแล้วครับ นี่ก็สวิตช์ตัด แค่นี้ครับ เดี๋ยวผม ไปถ่ายให้ดูอีกทีนอกบ้านนะครับ แบบสตาร์ทรถเลย นะครับมาดูสายไฟที่ผมเดินไว้นะครับ เนี่ยผมเดิน มันโผล่มาจากตรงนี้นะครับ แล้วที่ผมก็วน วน วนให้มันหัวมันไปออกอยู่ข้างล่างฝั่งนี้นะครับ นี่ครับมาดูหัวกัน นี่ครับ หัวมันก็จะตกอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าเวลาเปิดเบาะนะครับ ถ้าปิดเบาะมันก็จะอยู่ประมาณทรงนี้นะครับ ผมกะสายมาให้มันแบบยาวแล้วมันยืดได้พอดีนะครับ มันก็จะ อยู่ประมาณแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเปิดเบาะมันก็จะเป็นแบบ ที่มันจะตกมาอยู่ประมาณ ตรงนี้นะครับ แบบข้างล่าง ตรงนี้เลยประมาณตรงนี้นะครับ เบาะมันก็จะชนบางทีต้องเดินไว้ดีๆนะครับ ถ้าแนะนำเลยผม แนะนำไว้ให้ใส่อยู่ ให้สวิตช์อยู่ใต้อยู่ในยูบ็อกดีกว่าครับ เพราะว่า มันจะปลอดภัยกันน้ำอะไร ดีกว่าครับ แต่ผมสะดวกแบบนี้ครับ จะได้เปิดปิดง่ายครับ ครับเดี๋ยวพาไปดูกันข้างนอกเลยครับ ผมก็อยู่ข้างนอกบ้านนะครับ มืดมากครับนี้ นะครับ เปิดกุญแจแล้วครับ นี่ก็ไฟธรรมดานะครับ ก็ส่องอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ มาดูไฟสปอตไลท์เลยครับ นี่ครับ มันก็ ถือว่าช่วยได้อยู่นะครับ แต่ถ้ามองระยะไกลๆ ผมว่าน่าจะเห็นชัดกว่านี้นะครับ แต่นี่มีรั้วบ้านบังอยู่นะครับ ครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครสงสัยหรืออยากสอบถามอะไร ผมจะทิ้ง ลิงก์ไลน์ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ